ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับมีอะไรมาแจ้งสมาชิกนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอุ้ยนะครับก็จะเปิดกลุ่มนะครับทีนี้พอเปิดไปแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ ก็ต้องแจ้งวันก่อน14แล้วผมต้องรีบแล้วนะครับรีบที่ว่านี้ก็คือ1นะครับ เอาละ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าแอดตัวเก่านะครับไม่สามารถที่จะแอดเข้ามาได้แล้วตอนนี้เด้งนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับผม แอดเข้ามานะครับทางกลุ่มของ @ap456 นะครับผมชี้แจงตรงนี้ด่วนเลยนะครับใครที่แอดเข้ามารอรับเลขผมได้เลยนะครับ เพราะว่า1นะครับ แอดตัวเก่ามันเด้งนะครับทุกคนก็ฝากไปด้วยเนาะอย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มมาได้เลยพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับด่วนเลยนะครับผม @ap456 นะครับอย่าลืมนะครับ วันนี้คู่หู เป็นหวยสูตรคู่พิสดารนะครับคือต้องบอกเลยว่าผมก็สังเกตมานานแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่ว่านี้ก็คือจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับซึ่งจะ ให้2สูตรนะครับแต่ว่าเลข2สูตรนี้นะครับมันจะมีอะไรแผงอยู่นะครับโดยที่1นะครับเป็นเลขเดินยาวด้วยนะครับเป็นเลขเดินยาวนะครับตรงนี้มันก็เลยน่าจะ มีโอกาสสูง ที่จะเข้าเป็นคู่ในกรณีที่มันชนอย่างเงี้ยนะครับเราก็วิ่งได้แต่เราต้องกลับไปย้อนดูว่ามันจะวิ่งบนหรือวิ่งล่างเดี๋ยว Apple จะทำให้ดูนะครับ แปลกมากกับหวยสูตรนี้นะครับซึ่งจะเป็นเลขเข้าบ่อยนะครับ วิธีที่ Apple นำมาคำนวณเนี่ยนะครับผมสูตรที่1เนาะ นะครับก็คือ9บวก6นะครับเป็น15 15บวก2นะครับเป็น17นี่เลยครับผมให้7ตัวเดียวนะครับ ออก37นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของสูตรที่2นะครับเดี๋ยวเรา วิเคราะห์ในส่วนของสูตรที่1กันก่อนนะครับ4บวก2นะครับเป็น6เห็นไหมครับทีนี้มาบน นะครับ มันเป็นแผงอยู่นะครับ4บวก2นะครับเป็น6เหมือนกันนะครับ1บวก2เป็น3นะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าเลขตัวเดียวเนี่ยนะครับมันเข้าแทบทุกงวดเลยตรงนี้นะครับ6บวก2เป็น8เห็นไหมครับ อย่างงวดล่าสุดเลยเนาะ9บวก2เป็น11ทีนี้เนี่ยนะครับ ให้เรากลับไปย้อนดู นะครับอย่าง7เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับจะมาล่างเนาะ ได้37ครับ แล้วก็6นี้จะออกมาในแนวของ665นะครับบนเนาะ บนแล้วก็มาบนอีกนะครับก็คือ962เห็นไหมครับ ทีนี้ เข้าล่างครับ เห็นไหมครับ คือมันมาเป็นแผงอะนะครับแล้วก็ อันนี้จะเริ่มมาล่างแล้วนะครับ8ก็เป็นล่างอีก เห็นไหมครับ แล้วก็1อีกก็ยังกลับมาเป็นล่างอีกทีนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนนะครับชุดนี้เน้นล่างแล้วก็ จะเทียบในส่วนของอีก1ตัวนะครับซึ่งมันเป็นเลขทั้งแผงอะนะครับผมก็เลยล็อกหน้าล็อกหลังโดยการใช้สูตรเนี่ยนะครับก็คือ เห็นไหมครับ10นะครับบวก3ผมนับรวมเลยนะครับ เป็น13ครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ เห็นไหมครับ ก็ได้37ทุกคน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ และก็ลองคำนวณดูไปเรื่อยๆทีนี้นะครับ6นะครับบวก10ได้16นี่เนี่ยปัญหามันก็คือ1นะครับ กรณีถ้าชนอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าตัวนี้มันเป็นบนอยู่แล้วนะครับในส่วนของสูตรแรกเนี่ยเราต้องวิ่งบน หรือใครอยากจะ จับในส่วนของเป็นคู่นี่ก็ได้นะครับมันจะเลขออกไม่ห่างกัน นะครับ8บวก4นะครับเป็น12เห็นไหมครับ คือมันจะมาบนก็คือบนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลับกลายว่าเลขเนี่ยนะครับมันแปลกๆนะครับ เราก็เลยได้962นะครับ อันนี้ก็เข้าบน ที่นี้นะครับ อย่างงวดนี้มันมาล่างใช่ไหมครับเดี๋ยว Apple พาไปดูว่ามันจะเข้ามาล่างอีกไหมนะครับ2บวก0ได้2เห็นไหมครับ ก็คือกลับกลายว่าหวยเนี่ยนะครับสูตรนี้นะมันแปลกมาก แปลกยังไงรู้ไหมนะครับคู่ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่บนคู่ล่างอะไรอย่างเงี้ยเลขถ้าตัวแรกมาล่างตัวที่2ก็ต้องมาล่างเหมือนกัน นะครับ8บวก5เป็น13เห็นไหมครับ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับ มันก็เป็นแปลกๆใช่ไหม เนี่ย ถ้าชุดแรกมาล่างอันนี้ก็ต้องมาล่าง นะถ้าอย่างเนี้ยมาบนมันก็ต้องมาบนด้วยกัน ผมก็เลย สูตรเนี้ยก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแนวทางวันนี้เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะชอบหรือไม่นะครับ9บวก1นะครับ 8 1เป็น9นะครับ9บวก1นะครับเป็น10นี่แหละปัญหามัน นะครับชุดนี้เนี่ยนะครับ ไม่ชน เนาะซึ่งมันออกเลขในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือ เป็นเลขแบบ อย่างเงี้ยเป็น0 1 0เนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วแหละ นะครับชะนี้เนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่แต้มนะครับมันไม่ตรงกันเนี่ยเราจะทำการใช้ ตัวไหน นะครับยังไงเราก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอย่างงวดนี้ นะครับอย่างงวดนี้ ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยเราลบ1มันก็ต้องเหลือ5นะครับ ลบ1เหลือ5ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า5 6 6นั่นก็ทั้งวิ่งทั้งอะไรก็ได้กันหมดนะครับส่วนตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องลบ1เหมือนกันนะตัวนี้ต้องมาลบเหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ต้องบวกนะอยู่เหมือนเดิมมันก็จะได้ในส่วนตัวเลขก็คือ0 1 0นะครับไม่ได้อีกเนาะ0 1 0ก็คงจะไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยชุดนี้ ก็คงไม่เป็นไรเพราะมันพลาดแค่งวดเดียวแต่ยอมรับว่าพลาดจริงๆหรือเราจะบวก1เข้าไปอีกเนี่ยนะครับมันก็ได้เนาะเอาละฉะนั้นวันนี้นะครับยังไงเราก็มองมาที่ล่างก่อนนะครับเนี่ย เป็นเด่นล่างไปเลย นะครับ เอาละไปดู16นี้เลยนะครับ7บวก2นะครับเป็น9เม็ดเดียว นะครับทีนี้2บวก7เห็นไหมครับ2บวก7เป็น9เอาล่ะนี่แหละครับปัญหามันก็คือ1มันง่ายต่อ การที่เราจะเล่นฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เรามองเลขล่างเนี่ยนะครับที่ วิ่ง9แต่ก็ต้องมองด้วยนะครับบนก็ไม่แน่เหมือนกันบนก็เคยติดมาเหมือนกันเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่9มาเนี่ย มันก็ต้องมีคู่จับของมันแน่นอนผมไปจับให้แล้ว นะครับทีนี้ นะครับถ้า9มาเนี่ยนะครับผมก็เลยได้นำสูตรตรงนี้มานะครับเพื่อที่จะเทียบให้เลยว่า9 3ตัวนี้นะครับอย่างงวดที่1เนี่ยนะครับเป็นหวย3งวดติดนะครับเป็น4ชุดบนล่างเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ8บวก5เป็น13เห็นไหมครับ ผมก็เลยนำสูตรนี้นะครับ8บวก3 11บวก1นะครับเป็น12 3บวก5เป็น8เห็นไหมครับข้างล่าง เลยก็อย่างงวดนี้ทีนี้มาเป็นบนเนาะ8บวก5เป็น13 3บวก1เป็น4 9บวก3 12 12บวก1 10นะครับเป็น13เนี่ยก็ต้องได้อยู่ดีเนาะนะครับอ้าวอย่างงวดนี้เห็นไหมครับ9ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่า9ตัวเนี้ยน่าจะมาล่างในงวดเนี้ย นะครับ 2บวก6นะครับ เป็น8 8 1เป็น9ไหมครับเราก็ได้ที่9 0ทีนี้6บวก5 11นะครับก็คือ9192เนี่ยครับผมมองเลยเกินว่ามีโอกาสที่จะมาล่างเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า9เนี่ยนะครับมาแบบ โอ้ย3ตัวแล้ว3สูตรเอาละครับทีนี้เห็นไหมครับเซฟไปได้เลย9192ทีนี้นะครับคู่พิสดารคู่ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ9เน้นล่างนะครับ คู่พิสดารคู่ต่อไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไอ้เพื่อนพาไปดูเนาะ ดูนะครับ10บวก2 12นะครับ12บวก3นะครับเป็น15อันนี้ใส่ไปเลยครับตัวแรก นะครับเข้าบนนะครับ4 19นะครับ19บวก3นะครับเท่ากับ22เข้าบนนะครับเอาละชุดนี้พิสดารยังไงบนแน่นอนเมื่อกี้ พิสดารล่างแต่ตัวนี้ พิสดารบนแน่นอนนะครับอันนี้ออก9 6 2 6 6 5ทีนี้นะครับ ผมทำการลดในส่วนของแต้มเนี่ย1แต้มนะครับปกติเราบวก3แต่ทีนี้ผมบวก2เพื่อที่จะให้เลขเนี่ยนะครับบนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ10บวก2 12 2บวก2นะครับเห็นไหมครับเป็น4เห็นไหมครับทีนี้4ออกตัวไหนครับออก0 4 4นะครับเป็นล่างอีกเหมือนกัน ต่อมานะครับเหมือนกันนะครับผมนะ5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11เห็นไหมครับ งงไหมครับไม่ต้องงงเลยคือมันเป็นอย่างนี้นะครับ11นี้ก็คือ บนเห็นไหมครับก็เข้าอีกเหมือนเดิม นะครับ11นี้ออกอะไรครับ2 2 1บนอีก เท่ากับว่าบนวันนี้เม็ดเดียวเลยนะครับ เอาล่ะอย่างงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก2นะครับเป็น4เห็นไหมครับ ได้4แต่ว่า4ตัวเนี้ยนะครับไปอยู่ตำแหน่งของหลัก10แต่ก็ยังเป็นบนอีก เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขพิสดารนะครับเป็นมหาโชคคู่เด็ดคู่นี้เนี่ยนะครับง่ายๆเลย อย่าง5เนี่ยคือ ทีนี้ นะครับผมก็เลยเจาะให้เหมือนกันกับตัวนี้เหมือนกันเนาะ เจาะแบบว่า หาคู่ของเขาผมก็เลยได้ตรงนี้เหมือนกันแล้วตัวเลขจะคล้ายๆกันโดยการใช้ตำแหน่งของตัวเลขเนี่ยตัวนี้เลย หลักร้อย หลักพันแต่ทีนี้ให้เราเลือกระหว่างหลักพันหลักร้อยผมก็เลยลองเลือกดูตำแหน่งของตัวหลักพันนะครับก็คือ8บวก8เป็น16ผมใส่เลข6ตัวเดียว นะครับก็ เห็นไหมครับ อันนี้5 6ต่อมาเนี่ยนะครับเอ๊ะ มันจะเข้าอย่างนี้เลยอ่ะเราก็ลองไล่ดู8บวก8เป็น16ก็ยังเข้าอีกเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับประมาทไม่ได้นะครับหวยเนี่ย เอาละ ทีนี้ หลังจากที่เราปรับในส่วนของตัวสูตรแล้วเนี่ยนะครับเรายังได้บนอีกแต่ทีนี้มาดูตัวนี้อีกมันยังตามมาไหมตามมาเหมือนกันหลักพันก็คือ2 บวก 2เป็น4เห็นไหมครับ นี่คือสุดยอดตัวเลขเลยนะครับผมต้องบอกแล้วว่าสูตรตัวผมเองเนี่ยผมยังงงเลยนะครับ ออก44ทีนี้นะครับ6บวก6ดูครับ ใครไม่เชื่อนี่ก็ต้องถึงบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไง นะครับเราได้เลข2ออก2 2 1ไม่แน่เดี๋ยวอาจแถมหลักร้อยให้นะครับเดี๋ยวแถมหลักร้อยให้นะครับอย่าลืมนะครับ อ่ะทีนี้ ชุดนี้อย่างงวดล่าสุดเนี่ยทุกคนงงเลยใช่ไหมครับ7บวก7เป็น14เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆกันกับงวดที่ผ่านมา คล้ายๆกันกับชุดนี้ งงไหมครับเนี่ย นะครับคล้ายกันเลยก็คือ1มันจะแตกในงวดที่ผ่านมานี้เนี่ยแล้วทีนี้นะครับถ้าเป็น14ไม่ได้ยากเลย ให้สมาชิกลบตัวไหนก็ได้เนี่ยนะครับ นะ จะทดตัวนี้ ลบ1หรือจะเอาตัวนี้ลบ1ไปนี้ นะครับ ให้ลบอย่างเดียวในกรณีที่แต้มออกมาชนอย่างนี้ นะครับเอาละ16นะครับธันวาคมนี้67นะครับผมมั่นใจได้เลยว่าสูตรนี้นะครับ บนเนี่ยนะครับจะต้อง เป็นตัวเลขถึงไม่ชนก็ต้องมีหมายเห็น1ตัว เอาละนะครับ7บวก3เป็น10 10บวก2นี่เลยตัวที่1นะครับเป็น12มาแล้ว ทีนี้9บวก9เป็น18จบเลย นะ บนเนี่ยนะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะผมบอกก่อนเลย นะครับเลข28นี้บนเนี่ยประมาทไม่ได้ทีนี้ Apple ใจดี Apple ใจดีจะใช้ในส่วนของ ตัวหลักร้อยให้ นะครับผมจะหาหลักร้อยให้สมาชิกทุกคน นะครับเอาล่ะ นะครับหลักร้อยเนี่ยผมวิเคราะห์มาเหมือนกันผมก็เลยเอาชุดเนี้ย นะครับมาเป็นชุด ที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ใส่ได้เลยที่หางเดียวเน้นๆนะครับอย่างงวดนี้ นะครับ งวดนี้เราคลองมาที่56อยู่แล้วผมใช้เลข7ตัวเดียว นะครับ ผมใช้เลข7ตัวเดียว ทีนี้พอใช้เลข7มาปุ๊บเนี่ยเราได้ตรงไหนครับ เราได้7นะครับ 7 5 6เอาละไม่เป็นไรนะครับต่อมาผมก็ยังใช้เลข9อีกเหมือนกัน9 2 6เห็นไหมครับตรงๆเลยไหมครับ ต่อมา4 4ผมใช้เลข7นะครับตัวเดียวเดี๋ยวผมมีบวกให้นะครับเป็น7 4 4นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับอย่างเช่นชุดนี้1 2เนี่ยนะครับผมให้เลขหลักร้อยที่เลข2เหมือนกันดึงมาเลยครับเป็น2 1 2เห็นไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นมานะครับ2 1 2มานะครับ ผมใช้หลักร้อยตัวนี้เหมือนกัน นะครับเป็นเลข8นะครับก็คือ8 4 4เอาละโอกาสนะถ้า8 4 4อย่างนี้แน่นอนล่ะนะครับเราจะลบไปส่วนของตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ยังไงก็ต้องลบตัวใดตัวหนึ่งให้ลบไปเลยเป็นเลข3ลบ4ตัวเดียวลบ4ตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นเลข3อ่ะทีนี้เราก็เลยเป็นอย่างนี้ นะ แต่ลองวิเคราะห์ดูแค่ว่างวดเดียวนะลองดูงวดเดียวมาดูงวดนี้ทีนี้ งวดนี้เนี่ยนะครับผมให้เม็ดเดียวเลย ดึง1มา1 2 8หรือ1 8 2เอาล่ะ จำไว้นะครับผมให้แค่เม็ดเดียว ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสถ้าเราจะลบเนี่ยนะ ลบคงจะลบมีแค่2กับ8ส่วน8ถ้าลบก็เป็น7เท่านั้น2ลบก็เป็น1ถ้า1มันมีอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับกันว่าเล่นตัวเนี้ย หาล็อตลุ้นรางวัลที่1กันเลย นะครับเอาล่ะบน นะครับไม่ต่างอะไรกันเลย ฟาด1 2 8นะครับส่วนข้างล่าง หน้า9นะครับแต่ต้องกลับมานะครับตัวนี้ผมมั่นใจตัวไหน Apple ผมมั่นใจในส่วนของตัวเลขคือ9 2 9 1นะครับข้างล่างนะครับอย่าลืมนะครับ เอาละทีนี้ข้างล่างนี้ก็คงจะเป็น91 92หาล็อตเดี๋ยวก่อนที่ผมสรุปให้วันนี้จะสรุปให้แล้วนะครับล่างเนี่ย นะครับส่วนบน ถ้าเราได้91 92แล้วข้างบนก็จะเป็น81กับ82 91กับ92เลขมีแค่นี้ เท่าที่เรารู้เนี่ยก็คือให้ซื้อบนล่าง ง่ายเลยครับไม่แน่เลขอาจจะออกเรียงยิ่งใกล้ปีใหม่ด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจบไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอปเปิลด้วยในหลักของการคำนวณนะครับหนึ่งละสิ่งดีๆที่ผมมาให้นะครับเต็มใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลำลาไปแล้วเดี๋ยวก่อนสรุปวันนี้เราเจออีกหนึ่งคลิปจะสรุปให้ซึ่งเวลามันไม่พอสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ